สวัสดีครับพบกับช่างโอ๊คคาร์บอนครับ วันนี้จะมารีวิวเวฟร้อยสิบนะครับ เป็นตัวสองพันเก้าแปลง แปลงเป็นสองพันสิบหกนะครับ แปลงชุด ก็อะไรแต่งก็มีพอมีนะครับ มาชุดล้อล้อของบันไซนะครับ คู่ประมาณสี่ห้าร้อยเนี่ยครับ แล้วก็ไอจานเจาะนะครับ จานเจาะ อันนี้ไม่ทราบราคานะครับเท่าไหร่ เครื่อง เอ้ย มาข้างหลังครับ ล้อก็เป็นของไอ้บันไซนะครับ โช้คเดิมใส่ข้อโหลด แล้วก็อาร์มหนุ่ยเลสซิ่ง หนึ่งพันบาทนะครับ ชุดนี้ เบาะก็เป็นของเอกสาครครับ อันนี้เท่าไหร่ครับ
สามร้อย
สามร้อยนะครับ มาดูสเตอร์ สเตอร์เป็นสิบสี่สามสิบนะครับ ใส่อาร์มยืด อะไรก็มีประมาณนี้ครับคร่าวๆชุดสีชุดสีเท่าไหร่นี่
สองพันสี่
ชุดสีสองพันสี่นะครับ เป็นสีดำแปลงเป็นตัวสองพันสิบหก แล้วก็
ท่อ
ยังอีกวะ
ท่อ
ท่อช่อท่อท่อชานสปีดนะครับ ลูกลูกเดิมแต่ว่าคอใหญ่มาก คอบักเอกใหญ่ อันนี้เครื่องเครื่องเห็นบ่เครื่อง
เดิมๆเลย
เครื่องเดิมนะครับ
เปิดกล้องใช่ไหม
เปิดกล้องใส่กล้องเลดนะครับ เนี่ย ใส่กล้องเลดมาดูใต้เบาะ ใต้เบาะมีอะไรครับ ใต้เบาะก็เป็นเดิมๆนะครับ สุดท้ายแล้วเรามาฟังเสียงท่อนะครับ ท่อลูกเดิมของช้างสปีดครับ
เดินเบานิดหน่อย
เสียงก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ อยู่ในชุมชนนะครับ เสียงดังไม่ได้ กดดับไปเลย ท้ายนี้ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องโอคาบอนด้วยนะครับ เดี๋ยวมารีวิวให้ดู อีกหลายคันนะครับ ตามมาด้วยนะครับ ครับ